สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตนะครับการตรวจงานนะครับ นักเรียนนะครับเนาะเราก็ ไปที่งานที่เราจะตรวจนะครับ วิธีที่ง่ายๆก็คือไปที่เมนูนะ สมมุติว่าวันนี้เราจะตรวจงาน ที่ สี่จุดสิบ นะครับ อันนี้ก็คือให้นักเรียนเขาเขียน โปรแกรมทายตัวเลขนะครับ เดี๋ยวเราจะตรวจ เราก็มาเลือกนะครับ แต่ถ้าถ้ายังไม่เลือกมันจะขึ้นว่าสมาชิกทั้งหมดนะครับ มีสมาชิก ทั้งหมด มีนักเรียน สองร้อยห้าสิบห้า คน ส่งงานแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบ คน ยังไม่ได้ตรวจ เก้าสิบ คนนะครับ เดี๋ยวเราจะตรวจ สี่ทับแปด กอไก่ นะครับ ก็มี ยี่สิบ คน ส่งงานแล้ว สิบเจ็ด คน ยังไม่ได้ตรวจ สิบเจ็ด คนนะครับ ก็เรามาคลิกที่ view all submission นะครับ คลิกตรงนี้แล้วเราก็เลื่อนไปนะครับ ก็จะมีห้องกอนะครับ ห้องกอ ดูตรงถ้าเป็นสีเทาเนี่ยครับคือยังไม่ส่ง แต่ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยคือมีการส่งแล้วนะครับ อันนี้ให้นักเรียนส่งเป็นไฟล์ภาพนะครับ มันก็เลยเห็น เห็นภาพเลยนะครับ ไฟล์ภาพ ก็ถ้าเป็น เจ พี จี หรือ JPEG นะครับ มันจะ support กับกับตัว SIRIN LMS เนี่ย มันสามารถเขียนคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็น พี เอ็น จี นะครับ ก็อาจจะ มันไม่แสดงนะครับ ก็ต้องต้องดาวน์โหลดมาแล้วก็มาตรวจที่เครื่อง นะครับอ่ะสมมุติคนนี้เนาะ เราดูปุ๊บ โอเคนะครับ เขียนโปรแกรมเป็นยังไง นะครับ จริงๆแล้วการตรวจเนี่ย เนาะก็มันมีแบบ Rubric ก็มีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว Rubric เนี่ยมันจะเป็นขั้น Advanced นะครับ ว่า ทำอันนี้ได้กี่คะแนนทำอันนี้ได้กี่คะแนนทำแบบนี้ได้กี่คะแนนนะครับ แต่อันนี้เอาแบบคร่าวๆก่อนว่าสาธิตให้ดูแบบว่าถ้าจะเข้ามาตรวจนะครับ สมมุติว่าคนนี้นะครับดูจากภาพแล้วโอเคนะครับ คนนี้ โอเคนะครับ ก็ทีละคนทีละคนนะครับ ไปอย่างนี้นะครับ ชื่อนักเรียนอ่ะมันจะเรียงตาม ตอนนี้มันเรียงตามอีเมลนะครับ เรียงตามอีเมล นะครับ เดี๋ยวเราถ้าเราลองดูคลิกตรงชื่อนะครับ ว่ามันจะเรียงตามอะไร ก็ถ้าคลิกที่ชื่อก็เรียงตามพยัญชนะนะครับนะอันนี้ ถ้าคลิกที่สถานะตรงนี้นะครับ ก็จะเรียงตามสถานะว่าส่งงานจะมาก่อนใช่ไหมครับ นะคนที่ไม่ส่งงานจะอยู่ข้างหลังหรือถ้าคลิกอีก อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นไม่ส่งงานมาก่อนนะครับ อันนี้นะครับ หรือถ้าเราถ้าเราเคยตรวจ เคยตรวจไปแล้วเนาะแล้วเราเรามาตรวจคนที่ส่งทีหลังนะครับเราสามารถคลิกนะครับว่าคลิกคะแนนที่ได้อย่างเงี้ยครับมันก็จะเรียงนะครับเป็นการจัดเรียงการคลิกคือการจัดเรียงนั่นเอง นะครับอันนี้ แต่ปกติเนี่ยนะครับเมลของนักเรียนเนี่ย นะครับเมลของนักเรียนมันจะไปสัมพันธ์กับรายชื่อใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าเรียง นะครับเบื้องต้นเนี่ยเรียงตามเมลก่อน นะครับตามเมล นะครับมันก็จะไปตาม ตามเลขที่นะครับเนาะของเขา อ่ะเดี๋ยว สาธิตก่อนแป๊บหนึ่งนะครับสมมุติว่าเราเราตรวจเสร็จแล้วนะครับสมมุติว่าเราตรวจเสร็จแล้วนะครับมันก็จะ แสดงตามจำนวนนักเรียนในห้องนั้นนะครับ เสร็จแล้วก็ให้มาคลิกที่ Save All Quick Grading นะครับคลิกตรงนี้นะครับ อ่าคลิก นะครับ แล้วมันก็มันบอกว่ามันเซฟเนาะแล้วก็คลิกขั้นต่อไป อันนี้เป็นลักษณะของ Quick Quick Grading นะครับอ่าเมื่อกี้เนาะถ้าถ้าถ้าดูก็คือการตรวจแบบเร็วให้ให้เกรดแบบให้คะแนนแบบเร็วๆนะครับเนาะ อันนี้นะครับ เดี๋ยวดูใหม่นะอาจจะเลื่อนเร็วนิดหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ ตรงนี้ Save Quick Grading นะครับ ตรงนี้นะครับก็ บางทีมันอาจจะต้องติ๊กเนาะเดี๋ยวดูว่าของคนที่ไม่เป็นแบบแบบนี้เป็นยังไงนะครับ